เชิญท่านภาวนาอุทิศตนในเทศกาลเข้าสู่ธรรม ปี 2024 บทภาวนาวันที่ 5 ของเทศกาลเข้าสู่ธรรม วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2024
อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร กาลเทียบทที่6ข้อที่9อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร กาลเทียบทที่6ข้อที่9อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะ ว่าถ้าเราไม่ท้อใจ แล้วเราก็จะเกี่ยวเก็บในเวลาอันสมควร กาลเทียบทที่6ข้อที่9
เชิญท่านอ่านพระธรรมสดุดีบทที่ 18 พร้อมกันว่า ข้าแต่พระเจ้า พระกำลังของข้าพระองค์ ข้าพระองค์รักพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระศิลา ป้อมปราการ และผู้ช่วยกู้ของข้าพระองค์ เป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เป็นพระศิลาซึ่งข้าพระองค์เข้าลี้ภัยอยู่ในพระองค์ เป็นโล่ เป็นพลังแห่งความรอดของข้าพระองค์ เป็นที่กำบังเข้มแข็งของข้าพระองค์ ข้าพระองค์ร้องทูลต่อพระเจ้าผู้ทรงสมควรแก่การสรรเสริญ และข้าพระองค์ได้รับการช่วยให้พ้นจากศัตรูของข้าพระองค์ คำพยานจากเบรนท์ มันเดอร์ เพลงสดุดีนี้มีเนื้อหาอยู่ในบริบทของสงคราม สงครามคือนรก ปู่ผู้ล่วงลับของฉัน และทหารผ่านศึกสงครามโลกครั้งที่สองเคยบอกฉัน เขาไม่เคยพูดอะไรมากไปกว่านี้ สงครามได้เปลี่ยนแปลงผู้คนอย่างลึกซึ้ง คนที่รอดชีวิตย่อมมีเหตุผลที่จะร้องเพลงสรรเสริญเหมือนที่ดาวิดทำ เรื่องราวมากมายของพวกเขาน่าทึ่งและไม่น่าเชื่อเล็กน้อย ฉันเคยอยู่ในสงครามและได้ยินคำพยานเหล่านี้ด้วยตนเอง สิ่งที่น่าจดจำที่สุดคือทหารที่ถูกยิงที่ศีรษะ แต่มันก็ไม่ได้แย่อย่างที่คิด กระสุนกระทบหมวกของเขาและกระเด็นออกไป เห็นได้ชัดว่าเขาตกใจ แต่เขาไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆ แม้แต่การถูกกระทบกระเทือนหรือกระแทก หรืออาการบาดเจ็บจากที่สมอง ทหารคนนี้ตกตะลึงและขอบคุณจนแทบจะพูดไม่ออก เขาแค่นั่งตรงนั้นบนเตียงในโรงพยาบาล มองลงไปที่หมวกกันน็อก ฉันเฝ้าดูเขาอย่างกระตือรือร้นและรู้สึกถึงรอยขีดข่วนเล็กน้อย ในฐานะอนุศาสนาจารย์เป็นเรื่องดีที่รู้ว่าวันนั้นนักรบอีกคนปลอดภัย ขณะที่ฉันทำงานเสร็จ ฉันก็ชื่นชมยินดีและอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ผู้ทรงช่วยผู้คนให้พ้นจากศัตรูของพวกเขา พระเจ้ายังคงช่วยชีวิตผู้คนจากกระสุนปืนร้ายแรง และการโจมตีจากกลุ่มก่อความไม่สงบ พระเจ้ายังคงช่วยทหารที่ถูกล้อมรอบอยู่ในสนามรบโดยไม่มีทางออก แต่พระเจ้ายังทรงช่วยผู้คนจากศัตรูที่ไม่ค่อยมีอารมณ์รุนแรงนอกบริบทของสงครามในสนามรบด้วย จากศัตรูที่มีความสัมพันธ์มากกว่า 6 อย่าง เช่น การหย่าร้าง ความหายนะทางการเงิน เพื่อนร่วมงานที่ดูเหมือนจะถอนตัวพวกเขา ความซึมเศร้า การเสพติด และความล้มเหลว พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเรา พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแห่งความรอด บางทีเราอาจไม่สามารถเกี่ยวข้องกับเรื่องราวสงครามแห่งชัยชนะได้ แต่ในช่วงเทศกาลเข้าสู่ธรรมนี้ เราทุกคนสามารถเข้าใกล้พระเจ้า ผู้ทรงเป็นพระผู้ช่วยเรา และพระองค์ยังคงทรงห่วงใยเรา ทรงช่วยเราจากศัตรูของเรา ขอให้เราได้อธิษฐานพร้อมกันว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่ทรงช่วยเหลือผู้คนให้พ้นจากศัตรูอย่างปาฏิหาริย์ ขอบพระคุณที่ทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากศัตรูอย่างอัศจรรย์ ขอทรงสอนข้าพระองค์ให้วางใจและหวังในพระองค์เสมอ ขอทรงเป็นกำลังของข้าพเจ้าตราบจนสิ้นวันเวลาที่เหลืออยู่ของข้าพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน